นี่คือปีกแห่งฟ้า ปีกแห่งวายุพัก โบกโบยลมแห่งรักให้เธอและฉัน
สวัสดีค่ะ ชื่อเหมือนฝันจากกรุงนะคะ ชื่อเล่นชื่อเตยค่ะ รหัสพนักงาน 580452 ค่ะ ปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ Financial Planner ค่ะ หรือ FP รุ่นที่ 3 นะคะ ประจำสาขาสลกบาทค่ะ สังกัดสำนักงานเขตกำแพงเพชรค่ะ ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เตยปฏิบัติงานในตำแหน่งของ High Counter ค่ะ ซึ่งพอได้ทราบนะคะว่ามีตำแหน่งใหม่เกิดขึ้น นั่นคือตำแหน่งของ FP ค่ะ เตยก็ยังไม่ได้มีความสนใจโดยตรงนะคะ แต่พอเราได้ทราบเรื่องค่ะจากท่านผู้จัดการนะคะ ว่าเราได้รับเลือกให้เป็นเจ้าหน้าที่ FP นะคะ ประจำสาขาสลกบาทค่ะ ณ ตอนนั้นค่ะ เตยก็มีความรู้สึกค่อนข้างหนักใจพอสมควรนะคะ และมีความกังวลเป็นอย่างมากค่ะ ว่าเรามีประสบการณ์การทำงานทางด้านการขายที่น้อยค่ะ และอายุก็น้อยนะคะ ก็ค่อนข้างหนักใจค่ะ ว่าเราจะสามารถที่จะทำงานในตำแหน่งนี้ได้จริง ๆ หรือเปล่าค่ะ ลักษณะการทำงานในตำแหน่งของ FP ค่ะ เราต้องวางแผนการทำงานให้ชัดเจนนะคะ รู้จักหน้าที่ของตัวเองค่ะ รู้จัก KPI ของตัวเองนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำงานให้บรรลุเป้าหมาย KPI ค่ะ และหมั่นศึกษานะคะผลิตภัณฑ์ค่ะที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนทางการเงินให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นประกันนะคะ รวมถึงกองทุนค่ะหมั่นศึกษาให้มากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อที่เราจะได้นำความรู้ทั้งหมดค่ะ มาวางแผนทางการเงินให้กับลูกค้า เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าหรือ Per Concept นั่นเองนะคะ และในการเข้าพบลูกค้าในทุกๆ ครั้งนะคะ เตยมักจะหยิบยืมคำพูดของท่านวิทยากรแอคซ่าค่ะ ที่มาให้ความรู้กับเราในทุกๆการอบรมค่ะนำมาใช้กับลูกค้าอย่างสม่ำเสมอนะคะ นั่นก็คือคำพูดที่ว่าซื้อไม่ซื้อเรื่องของเขาหน้าที่เราเล่าให้ฟังค่ะ ซึ่งการที่เรานำสิ่งต่างๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ไปเล่าให้ลูกค้าฟัง หรือทบทวนข้อมูลผลิตภัณฑ์ของลูกค้าที่มีอยู่กับเรานะคะ จะสามารถเพิ่มโอกาสในการปิดการขายให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะ และความภาคภูมิใจสุดท้ายของเตยนะคะ นั่นก็คือการสร้างผลงานค่าฟรีสูงสุดให้กับธนาคารและหน่วยงานค่ะ และยังสามารถพิชิตเป้าหมาย AXA Prime ได้ถึง 2 ปีซ้อนค่ะ และในปีนี้นะคะ เตยสามารถติดคุณวุฒิ AXA Prime ระดับ Platinum ได้ด้วยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เตยขอฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ ยากไม่ได้หมายความว่าเราทำไม่ได้นะคะ แต่หมายความว่าเราต้องพยายามให้หนักขึ้นค่ะ Courage to Change กล้าเปลี่ยนเพื่อก้าวนำ ขอบคุณค่ะ
ฝันฉันจะไปให้ถึง
ด้วยใจฉันจะไปถึงฟ้า ด้วยมือเราทุกคน จับกันไว้ด้วยศรัทธา ด้วยแรงลมแห่งวายุพัดเราไป เพื่อจะท้าทายทุกปัญหา ไกลเท่าไรจะไปด้วยกัน นี่คือสัญญา